สวัสดีครับ Talui Tamtawan มาแวะชม Ranger ใหม่ ไมเนอร์เชนจ์ ครับ ด้านหลังครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณเศรษฐีเลยครับ สวัสดีครับคุณเศรษฐีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำมาหน่อยครับว่า ตัวนี้คือตัวโมเดลปีไหนครับ
ตัวโมเดล 2011 แต่ว่าตัวที่กำลังจอดอยู่นี้มันพัฒนาเป็นMY15 ตัวนี้คลอดในปี 2014 ครับ
ครับ แล้วเป็น
แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว minor change เป็น minor change ของ
Minor Change
The New Ranger เรานะครับ แต่ตัวนี้เป็น minor change ที่ลูกค้าได้เหมือนแบบ full option มาก เป็นเหมือนว่าเหมือนเราได้ model change เลยครับ
มาฟังคุณเศรษฐีอธิบายครับว่า Minor Change ของ Ranger 3.2 มีอะไรใหม่ครับ
โอเคเลยตั้งแต่ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรง3มิติดูดุดันแล้วก็แกร่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ไฟหน้าที่ยกสูงขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ดีไซน์เข้ากับกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ford ก็คือ ตัวนี้ ยกเค้าโครงมาจาก F150 นะครับ
เราไปดูด้านในครับ
ได้ครับยินดีครับคุณทศ ด้านในที่เปลี่ยนชัดเจนเลยก็คือถ้าดูกับตาไม่รู้ต้องสัมผัสครับก็คือพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยควบคุมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะมีระบบชดเชยการสั่นสะเทือนมาสู่มือผู้ขับขี่แล้วก็ control แม่นยำมาก แล้วก็ ตัวนี้เปลี่ยนจาก Sync 1 เป็น Sync 2 เป็นระบบคำสั่งเสียงที่ว่าสั่งเสียงง่ายขึ้นแล้วก็มีระบบ Cruise Control พวงมาลัยควบคุมได้ง่ายขึ้นด้านในมัน model change ชัดๆเลยนะฮะ control แตกต่างแทบไม่มีเค้าโครงเดิมเลยอย่างเช่นจอเปลี่ยนเป็นจอ 8 นิ้วแต่ว่าดูหนังไม่ได้คอนเซปต์เดิมของ Ford ก็คือเน้นความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่แต่ว่าฟังเพลงอะไรได้เหมือนเดิม
ครับ
จอตัวนี้ควบคุมสัมผัสแล้วก็ ปุ่มพวกนี้จะควบคุมจอฝั่งโน้นแล้วก็จอฝั่งนี้จอเป็นจอ TFT เราปิดสวิตช์กุญแจจอพวกนี้ก็จะดับหมดเหลือแค่หน้าจอเรือนไมล์อย่างเดียวเรือนพวกนี้จะเป็นดิจิตอล
ทราบ ว่าเปลี่ยนสีได้หลายสี
7 สีครับ
อ๋อครับ
<laughs> เปลี่ยนเป็น7สีนะฮะ
ปุ่ม
ปุ่มฝั่งนี้จะควบคุมโหมดฝั่งนี้ครับมันจะมีทริปให้เราเลือกดูเรื่อยๆเลยเป็น trip mode จะดูอะไรบ้างอย่างนี้จะดูน้ำมันระยะการวิ่งตรงนี้จะควบคุมตรงนี้หมดเลยแล้วก็เป็นทริปการเซตค่าพวกนี้ครับตัวนี้บอกทิศทางด้วยครับ
แล้วก็ด้านนี้ครับด้านนี้
ด้านนี้จะควบคุมจอ Entertain ด้วยแล้วก็จะอยู่ฝั่งนี้เป็นโหมดอาจจะ connect กับโทรศัพท์จะเลือกอะไรพวกนี้ครับ
ครับที่เปลี่ยนไปคือตัว
เลือก ใช่ครับตัวล็อกประตู
<laughs> ล็อกประตูที่ผมหาไม่เจอเมื่อสักครู่นี้ครับ มีอะไรใหม่อีกครับ
เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวาตัวก่อนแยกอิสระเหมือนกันแต่ตัวนี้แตกต่างยังไงตัวก่อนแยกได้แค่3 องศาครับ ตัวนี้แยกได้ต่างมากฝั่งนี้ร้อนมากฝั่งนู้นเย็นมากได้เลยไม่จำกัดอุณหภูมินะครับสมมติฝั่งนี้ผมอยากได้ร้อนเนี่ยจะเป็นลมร้อนเลย แล้วฝั่งนี้ผมสามารถให้เย็นได้เลย แต่ถ้าเป็นตัวเก่าเราแยกได้แค่3 องศาแตกต่างกัน
โอเค
โอเค
แล้วก็ นี่คืออะไรครับ
เป็น Hill Descent Control เป็นตัวช่วยลงทางชันช่วยลงเขาอะครับถ้าเป็นตัวก่อนจะเรียกกันว่า Hill Down
ครับ
แต่ตัวนี้จะควบคุมได้ดีกว่าตัวเก่าควบคุมรอบเครื่องด้วยแล้วก็ควบคุมเบรกแล้วก็ความเร็วไม่เกิน แต่ว่าถ้าเราไม่ปลดตัวนี้เวลาเราใช้งานไอทางเรียบ เครื่องจะเร่งไม่ขึ้นนะ
อ๋อครับ
โอเค
แล้วก็ ด้านในนู้นคือ
ด้านในเพิ่ม USB มาเป็น2ช่องแล้วก็ SD card 1ช่อง แล้วก็ที่พิเศษนะครับด้านหลังโทษนะครับจะมี ที่เสียบปลั๊กไฟบ้าน230โวลต์150วัตต์ครับ
ไฟบ้านเลยนะครับ 220 โวลต์
ไฟบ้านเลยครับตอนนี้ไฟบ้านเลยค่ายคู่แข่งได้แค่220โวลต์ของเรา230ครับรองรับ
อ๋อแล้วก็
เครื่องใช้ไฟฟ้าได้มากกว่า
มี12โวลต์เหมือนเดิม
12 โวลต์ครับ12โวลต์ทั้งหมดด้านใน3จุด
ครับ
ไฟบ้าน1จุด ด้านในดีไซน์เป็นโทนสีดำหมดเลยแล้วที่เพิ่มพิเศษมาตัวนี้ครับลูกค้าไม่ต้องติดตั้งนอกนะครับ
ฟังก์ชันหนึ่งนะครับกล้องมองหลัง ผมเลี้ยวนี่เลี้ยวขวา นะครับกล้องเลี้ยวขวา สนุกดีครับแต่ว่าถอยจริงๆไม่รู้จะยากไหม <laughs> ต้องลองครับ
ไม่ยากครับไม่ยากแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ควบคุมไปด้วยครับสวัสดี
อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เซ็นเซอร์หน้าครับตอนนี้สามารถ off ได้ on ได้ พอมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า จะมีภาพเสียงขึ้นนะครับ ตัด off โอเคเลยครับ ขอให้คุณเศรษฐีฝากอะไรถึงชาว Ranger บ้างครับ
ก็ ขอบคุณ คนที่ศรัทธาใน Ford Ranger ทุกๆคนนะครับผมเชื่อมั่นว่าทาง Ford Ranger แล้วก็ Ford ประเทศไทยได้ผลิตรถตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เพิ่มคุณภาพขึ้นมาเรื่อยๆผมเชื่อว่าทาง Ford ก็ยังเน้นคุณภาพอย่างเดิมคือเน้นเรื่องความปลอดภัยของผู้ขับขี่ผมว่า Ford ของเราคงจะให้ผู้ขับขี่เดินทางได้คือลุยไปได้ทุกเส้นทางแล้วก็เหมาะสมกับ TaluiTamtawan แน่นอนครับ
ขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับขอบคุณครับสวัสัดีครับ
บ